อดีตศัลยแพทย์เดินหน้าชี้เรื่องโป๊ะแตก คนบนเรือคดีแตงโมเห็นแล้วอึ้ง หลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม กระติกและแซน พร้อมทนายเดินทางมายื่นหนังสือถึงนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ผ่านว่าที่ร้อยตรีธนกิจ เลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ถึงกรณีที่มีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สร้างหลักฐานเท็จในคดีแตงโม ทางด้านพันเอกนายแพทย์ธวัชชัยกาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ก็ออกมาเคลื่อนไหวแบบฟาดฟาดทันทีโดยการโพสต์รูปภาพและข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้คนบนเรือจะไปยื่นหนังสือกระทรวงยุติธรรม ให้ดำเนินคดีกลุ่มบุคคลที่นำพยานหลักฐานเท็จมาร้องเรียน ฝากผู้สื่อข่าวถามคนบนเรือหน่อยครับ ว่าใช้กล้องทิปรุ่นไหน ถ่ายรูปผ่านสะพานสังฮี ทะลุถึงสะพานพระรามแปด จะได้ไปซื้อมาใช้ในกิจการของประชาชน ผู้รักความยุติธรรมครับ ฝากผู้สื่อข่าวบอกผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมด้วยว่า ในเมื่อพยานที่ไปให้การ ดี เอส ไอ คดีน้องแตงโม ไม่มีหลักฐานน่าเชื่อถือ และส่วนมากเป็นการใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ ช่วยสำเนาบันทึกคำให้การของพยานทุกคน แจกแก่ผู้สื่อข่าวด้วย เพื่อเป็นการประจานพฤติกรรมของพยานเหล่านี้ครับ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ที่บอกว่าที่มาของคำว่าโป๊ะแตกตอนที่หนึ่ง เรือของกลางถูกผูกไว้ที่โป๊ะตอนตีหนึ่งพอคุณบอลกลับมาตีห้าหลังจากเอาเจตสกีไปตามหา เลยเอาเรือไปเก็บไว้ในอู่ และที่มาของคำว่าโป๊ะแตกตอนที่สอง เรือที่ผูกไว้ออกมาได้ไง จี พี เอส Garmin Duo เจ็ดสี่สาม ประจำเรือคอโบ สองห้า เอส ซี เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงจริงๆ สามารถต่อโซน่าได้ด้วย ตอนแรกกะจะทยอยเขียนเรื่อง Navstar Satellite Marine Terminology ก่อน แล้วค่อยแฉจับเท็จตลอดเส้นทางเดินเรือภายหลัง แต่เนื่องจาก ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมเวลาบ่ายสี่โมง คบร.พร้อมด้วยทนายความจะไปยื่นหนังสือที่กระทรวงยุติธรรม ให้ตรวจสอบและดำเนินคดีกลุ่มบุคคลที่นำพยานหลักฐานเท็จมาร้องเรียน ผู้สื่อข่าวคงเยอะจะได้ถือโอกาสสัมภาษณ์เรื่องที่เข้าข่ายการให้การเท็จ การสมรู้ร่วมคิดเพื่อสร้างหลักฐานเท็จ การทำลายหลักฐานจริง จี พี เอส เริ่มสตาร์ทเครื่องเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาทีของวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า เอาเรือลงน้ำเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบสามนาทีที่ทราบเพราะดูจากคอลัมน์เดฟความลึกของแม่น้ำ ปิดเครื่องครั้งสุดท้ายเวลา สี่นาฬิกาสามนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า มีความผิดปกติหลายจุด ข้อมูลเยอะมากๆถึง หกพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ชุด แต่ละชุดประกอบด้วย Index Time Leg Distance Leg Time Leg Speed Record Position Depth Temperature โดยปกติตัวรับสัญญาณ จี พี เอส จะแม่นยำถึงระยะ สิบ เมตร บางที่เห็นในแผนที่ห่างโป๊ะ สิบ เมตร จริงๆ อาจจอดเทียบโป๊ะ ความแม่นยำจะดีขึ้นอีกเมื่ออยู่บนพื้นน้ำ และการมินได้ปรับปรุงด้วยระบบเสริมพื้นที่กว้าง สามารถพัฒนาความแม่นยำให้ดียิ่งกว่า สาม เมตร คืนนี้โฟกัสเฉพาะชอลิ้วเฮียงถล่มวังค้างคาวแล้วกันคราวหน้าอยากไปทัวร์หน่วยงานไหน แจ้งพิกัดมา ดูภาพแรกช่วงตีสาม เรือมีการแช่นิ่ง ระยะการเคลื่อนที่เป็นศูนย์ ความเร็วเกือบศูนย์ พิกัดละติจูดลองติจูดที่ เอ็น หนึ่ง สาม จุด แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง อี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ จุด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ ดูภาพที่สอง search พิกัดดังกล่าวใน Google Map จะเทียบให้เป็นองศาลิปตา ฟิลิปตา โดยอัตโนมัติ เห็นแล้วใช่ไหมครับที่ไหน ดูภาพที่สาม ใช้ Google Earth มองภาพจริงมุมสูง สามารถซูมดูได้ และวัดระยะห่างจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งได้ นักเรียนนอกเรื่อง ดู telemetry ก็พอรู้แล้วว่าโรงพยาบาลอะไร จึงแอบถามคนใน แล้วเกิดความสงสัยว่า Hypertension จากการ stress ทำไมประเมินต้อง จี ซี เอส Score เป็นระยะ และ Investigation ยังกับ Head Injury ราตรีสวัสดิ์ครับ ตื่นมามีแรงจะเขียนเรื่องต่อให้ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ